สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวไทขืนในช่องน้องใหม่อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราสองคนนะคะ จะไปเยี่ยม เยี่ยมใคร
น้องซีโด
เฮ้ย <laughs> จะไปเยี่ยม เยี่ยมสาวคนหนึ่งนะคะ ที่ทั้งเก่งทั้งเก่งนะคะ แล้วก็ทั้งสวยนะคะ แล้วก็มีความสามารถพิเศษในตัวเองนะคะ จะเป็นสาวที่ไหนนั้นรอชมนะคะเนาะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนี้เราจะเราซื้อ
แอปเปิล
แอปเปิลนะคะแอปเปิลแล้วก็นม น้องหนุ่มซื้อนมแล้วก็ไป เยี่ยมนะคะ ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวไปถึงที่นู่น เดี๋ยวรู้เองนะคะ ไปค่ะไป
ไป
มาน้ำนม
นี่มีนะ
อันนี้เล็กตาซอย เล็กตาซอย
กระซอยห้าบาท
ขาดตัดขาดยังก็
ปริมาณครับกล่องเต็มที่
อันนี้อารมณ์ดีมากเลย โอเคนะคะ ตอนนี้เรานัดน้องไว้แล้วนะคะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะ ถึงตรง บ้านแล้วนะคะ บ้านที่ น้อง ศรีนวลศรีนวลไหนไหนนะคะ ก็อยู่ข้างหลังวัดนี้เองนะคะ
ที่ด้านไหน วัดครับ
น้องศรี นวล น้องศรีนวล เมือง
ย่าง
ยางนั่นเองนะคะ ก็เราสองคนนะคะมาเยี่ยมนะคะ เนาะน่ารักมากเลยอะ
คือสภาพ
ครั้งแรกนะคะ เพิ่งเจอน้องครั้งแรกนะคะสวัสดีค่ะ
เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
น้องก็เพิ่ง
ตัวจริงนี่เฮ้ย
<laughs> มีคู่แล้
<laughs> มีคู่แล้วมีคู่แล้ว
ว มีคู่แล้ว
เฮ้ยสูงกว่านิดหนึ่งด้วยว่าเท่ากัน
อันนี้วัดความสูงก่อนเลย เท่ากันเท่ากันนะคะ
เท่ากันเท่ากันว้าวมีคู่
ดี
เท่ากัน
แล้ว
มีคู่แล้วนะ
เออ
แล้วก็ตัวเล็กเจ
คะ
ตัวเล็กนิดเดียวเองเนาะ
นะคะตัวเล็กตัวเล็กโอ้
ไม่ใครก็แบบไม่แต่ต้องใครก็แบบแบบนี้แหละ
อุ้ย อุ้ย
นึกนึกแบบเออน้องอาจจะสูงอะไรอย่างงี้จริงๆไม่สูงตัวเล็กมาก นั่งไงนะ
ว้าว
นั่งคุยกันก่อน
นี่น้องหนูไม่เล็กตัวเล็กนะเราไม่เล็กตัวเตี้ยคนเดิมนะอีก
<laughs> ตัวตัว
ใช่ใช่ใช่
ตัวจริงแล้วนะคะ ตัวจริง
พี่เพราะว่าพี่ทิพย์ตัวเล็กใช่ไหม
อ่ะ อ่า
น้องสนตัวเล็กกว่าพี่ทิพย์อีกนะคะ
อ่าใช่เนาะตัวเล็กกว่าอีกเราเห็นใน ในคลิปอะน้องดูเป็นตัวใหญ่นะ
ใช่ใช่
แต่ตัวจริงตัวเล็กนิดเดียวไง
ใครๆก็พูดแบบนี้แหละ
แบบเหมือนจะอกอกแน่นอนนะพี่ตัวเล็กแน่นอน
เดี๋ยว
เหรอ
เออดูแบบในนั้นอะใน กระป๋องเนี่ยเนี่ย
ไม่ซื้ออะไรมาก็ได้แล้วเนี่ย
เนี่ยเอาซื้อซื้อนมนิดหน่อยเอง
พี่เมย์แม่เพิ่ง
<laughs> เป็นถือไว้เดี๋ยวนี้
แม่เพิ่งกินข้าวเดี๋ยวคุณแม่จะออกมา
อ๋อ
อันนี้คือ ใครบอกว่าน้องยังไม่กลับอ่ะ
ฮะ
รู้มาจากไหนว่าน้องยังไม่กลับ
รู้รู้ รู้ว่ารู้จักพี่ เอฟ ซี เขาทักมาทักมาแล้วก็บอก
อ๋อ
น้องศรีนวลอยู่น้องผาเองแบบนี้ก็เห็นก็ดูในคลิปแหละบอกว่าน้องบอกว่าอยู่น้องผาแบบนี้ใช่ไหมก็เลยเอ้ยน้องผาเองเหรอก็เลยแบบทักมาหาน้องเลย
นั่นแหละ
อ่า
น้องก็แบบเออเพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่สิบเก้าหรือเปล่า
วันที่สิบเก้า
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สองนี่แหละ
อ๋อสองวัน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 
เพราะคุณแม่ก็ยังไม่ได้ถอนไหมยังไม่ได้ตัดไหมก็ต้องรอตัดไหม
อ๋อ เปิดมือตัดอันสัง
ตี
ตีซีของเขาเนี่ย
ดีเซล
เป็นนี้
อ๋อ
หมอคอหน้าสกัดดีเซล
เป็นนี้ซ้ำ เป็นนี้ซ้ำ
ฮะ ใส่หนอ
สนอกะอ๋อ
ใส่หนอเนี่ยมันผ่านอ่ะ
อ๋อมันเจ็บมันนะ
มันมาตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสี่แล้วสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เก้าวันละ
เก้าวันแล้วเนาะ
เก้าวันละอันนี้คือครึ่งเดือนน่าจะอยู่เชียงตุงนะคะปี
เก้าวันแล้ว <laughs> ครึ่งเดือน
อ๋อต้องเจ็บ
เดือนนี้
อ๋อต้องรอ
ต้องเจ็บที่คุณมาแล้วนะ
อืมเจ็บเจ็บอยู่ที่บ้านประมาณหกเจ็ดวัน
ต้องรอตัดไหมก่อน
โอ
ถึงจะมาที่เชียง้ตุงคือแบบไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ถึงจะมา
อืม อื
<laughs> เราสองก็เป็นหวัดนะคะนี่เพิ่งแบบไม่สบายนิดนึง
ม อ๋อไม่สบายนิดนึงใช่เมื่อวัน
ใช่เมื่อวานนี้ไงพี่พี่บอกว่าจะมาหาน้องแล้วก็เข้าไปในเวียงนั่นแหละ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ จะมาหาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พอดูคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไปคนตัวคนเจ็บคนเราเขาก็เออเลยรับดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พักผ่อนแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นหวัดนะคะทุกคน
อ๋อเออใจใจ ใจ <laughs> ใจ
มากินเลยกินหมกจุ๊บ
แต่น้องศรีนวลนี่เป็นคนเข้มแข็งมากนะคะเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนแบบแข็งแกร่งมาก
ใช่ ใช
ใช่
ผู้หญิงตัว่เล็กๆคนนึงนะคะที่แบบโอ้โหต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักจริงๆนะคะเนาะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ชมเยอะเดี๋ยวเราจะเขินนะคะ
เอ้ยต้องดึงไว้ก่อนแล้วลอย <laughs> ต้องดึงไว้ก่อนแล้วลอย
<laughs> ไอ้มุกอีกแล้ว
กินอะไรกินหมกจุกกันนะ
เออ
กินเลยกินจุก
มือกัดผ้ามาวะ <laughs> เออแล้วก็แวะมานี่เลยไป
อ๋อไปกับผ้า
ไปเขาไปดูเขาคุดอันหมักเนียวอะ
อ๋อ อ๋อมันเหนียว
<laughs> หมักเนียวอ่า
อะไรนะลูก สมหวัง
เออสมหวังสมหวัง
ไม่แห้วแล้ว
สมเหี่ยวแล้ว
<laughs> แม่ของสมหวังค่ะ
สมหวังจริงเจอน้องสีนนท์ก็สมหวังแล้ว
คือ อันปอกออกมาปอกออกมาถึงกันนะ
เออพ่อมาแต่ว่ากลับไปละกลับกลับไปวันที่น้องสนออกจากโรงพยาบาลนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ว่าคุณปู่ที่เมืองยางไม่ค่อยสบาย
อ๋อไม่ค่อยสบายก็เลยกลับไปอีก โอ้แต่ว่าดูในคลิปวันนั้นน่ะเห็นว่าพ่อกลับไป
ใช่
อืมอืม
กินได้กินหมกจุกกันนะ
เออ
กินหมก
เลยจำกันสองก้อนนะ
ศรีนวลเมืองยางแนะนำเมืองยางนะคะว่ามีโรงแรมไหมเวลาอ่าพี่พี เอฟซีจะไปเที่ยวแบบนี้นะคะมีพี่พี
เอฟซีไปเที่ยว
เอฟ ซี หลายท่านถามเข้ามานะคะว่า ถ้าจะไปนอนเมืองยางอะไรแบบนี้มีโรงแรมไหม
มีค่ะแต่
แต่
แต่แบบ
แต่แต่แต่นี่แบบคืออะ
แต่โรงแรมมันจะ <laughs> แต่ ว่า เมืองยางก็เมืองเป็นเมืองแค่เล็กๆเนาะมีสิบเอ็ดหมู่บ้านเองหลังคาเรือนก็ในเวียงก็มีแค่
อืม
อ่าพันกว่าพันกว่าเอง
พันกว่า
โรงแรมแบบมีแต่มันไม่ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นอนได้ค่ะทุกคนนอนได้
อืม
แต่มันจะแพงกว่าที่เชียงตุงนะ
ฮะแพงอีกเหรอ
แพงกว่าที่เชียงตุงเพราะว่าเมืองใช้เงินหยวนไง
ง่ายๆก็ไปนอนบ้านน้องศรีนวลเลย
อ๋อใช้เงินหยวนนี่ห้องหนึ่งเท่าไหร่นะวันหนึ่ง
ก็ประมาณหนึ่งร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะน้องสาวก็ไม่เคยไปนอนไม่เคยไปนอนนะคะ
หนึ่งร้อย อ๋อ หนึ่งร้อยก็ประมาณสี่ห้าร้อยเองเนาะสี่ร้อยร้อย
ห้องละหนึ่ง ใช่
อืม
หนึ่งร้อยหยวนเนาะ
หนึ่งร้อยหยวน
ก็หนึ่งร้อยหยวนก็ห้าร้อยบาทนั่นแหละทุกคนเพราะว่า
อืม
ห้าร้อยบาทก็อาจจะไม่มีแอร์
ไม่มี
ห้องน้ำอาจจะมีแต่ว่าเตียงอาจจะไม่นุ่ม
อ๋ออ๋อ
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้คือตั้งแต่เขาทำยังไม่เสร็จน้องน้องเสือก็แบบเออได้ขึ้นเคยเคยขึ้นไปดูอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
จนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณสองสามปีแล้วเนาะไม่ไม่ได้เข้าไปในโรงแรมนั่นแหละ
อืม อืมอืม
โรงแรมที่เอ่อใหญ่ๆที่สุดก็จะมีแค่ โรงแรมเดียวนะคะ ชื่อโรงแรมอ่าสามแสงนะคะโรงแรมโรงแรมสามแสงอันนี้เขาแต่ว่าเห็นคนอื่นเขามานอนเนาะบอกว่าแพงมันแพงเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม สามแสน อืมอืมอืม
ราคาจะ แพงหรือเปล่านะคะคนในเอ่อในประเทศกับ ต่างประเทศจะต่างกันไหมเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวน้องสนไปหาข้อมูลเนาะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
วันก่อนก็กะว่าจะไปและจะไปถามอะไรอย่างงี้แต่ว่าโควิดเขาก็เลยปิดไม่ให้เข้าเนาะ
อืม ไม่เข้าใช่ใช่
สรุปแล้วก็คือมีโรงแรมค่ะทุกคนแต่ว่าไม่จำเป็นต้องนอนโรงแรมนอนบ้านน้องสนได้ค่ะ <laughs> นอนบ้านน้องสนได้ได้เนี่ยพี่ไปเที่ยวไปนอนบ้านน้องเลยก็เหมือนพี่ทิพย์ไงพี่ทิพย์ก็ไปนอนแค่บ้านเนาะ
<laughs> เอ้ยนอนได้เปล่า นอนนอนได้เหรอ นอนได้เหรอ อ๋อ อ๋อถ้าถ้าคนในประเทศนอนได้เนาะคิดว่าถ้าเป็นคนไทยมาเนี้ย
นอนได้นอนที่ไหนก็ได้
นอน อืมอืม
แล้วแต่อะไรเงี้ย
มันนอนไม่ได้กะถ้าเป็น
ถ้าเป็นคนไทยน่าจะนอนไม่ได้มั้ง
คนไทยอ่ะ
นอนได้
ฮะนอนได้อะก็แจ้งนะเนาะแจ้งผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยต้องไปแจ้งไหม
แต่ว่าประเด็นก็คือคนไทยไปเที่ยวไม่ได้นะสิ <laughs> อันนี้คือประเด็นนะคะ
<laughs> เออเออเออ
จริง
นี่นะคะ
ทำไม เขาไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าอะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็ไม่สามารถไปได้เนาะ
อืม อ๋อ
ไม่ได้เชียงตุง
อืมอืม
ยังไม่เหมือนที่เชียงตุงที่แบบเปิดรับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้เนาะ
อ๋อแต่ว่าถ้าไปเที่ยวนี่ไปเที่ยวได้ใช่ไหมแต่ว่า
ไปก็ไม่ได้อะ
ไปก็ไม่ได้เหรอ
ไปก็ไม่ได้แต่ว่าแล้วแต่คนที่แบบว่าจะกล้าจะกล้าพาไปไหมอะไรอย่างงี้เนาะเออใช่แบบแต่ว่ามันก็จะแพงหน่อยค่ารถก็จะแพงหน่อยแบบเหมือนลักลอบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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  อืม อ๋อใช่ใช่เนาะ
จริง
ใช่ก็อยากไปเมืองยองเนาะ
เขา พัน
ไปทีละคันละคันเมืองยางไม่ใช่เมืองยาง
เอาเมืองยางพี่พูดผิดแก <laughs> ไปพูดว่าเมืองยาง
<laughs>
เมืองยาง
กับเมืองยองมันคล้ายๆกันนะเมืองยาง
เมืองยางกับเมืองยองนี่แบบ
เราเราพูดเมืองยองบ่อยไงก็เลยติดปากอ่ะ
เออ
ใช่
เมืองยาง
ฟังแบบเมืองยางกับเมืองยองดูเหมือนจะใกล้ๆกันเนาะจริงๆคนละทางกัน
เออใช่คนละทางกันเลย
ก็มี พี เอฟ ซี หลายท่านถามว่าเออเมืองยางกับเมืองยองใกล้กันไหมแบบติดติดกันเลยไหมอะไรเงี้ยโอ้ยคนละทางกัน
เออได้ไปเมืองยองยัง
เมืองยองไม่เคยไป
ไม่เคยไปเนาะอยากไปเหมือนกันไม่เคยไปเหมือนกัน
เคยไป อ้าวเหรอ
ใช่ยังไม่เคยไปเลยมีแต่แม่เคยไป
อ๋อวันก่อนนี่คือแบบพี่ใหม่มาเองเนาะไม่ใช่ที่เราไปถึงเมืองไปหาพี่ใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาไปหาพี่เหมยหรือเปล่า
อืม
พี่เหมยอยู่ท่าขี้
พี่เหมยมาที่นี่เอง
อยู่ท่าขี้เหล็กเองเนี่ย
เหล็กเอง
อ๋อพี่เหมยเขาไม่อยู่เมืองยองเหรอ
ไม่เขาอยู่ท่าขี้เหล็ก
ไม่อยู่อยู่ท่าขี้เหล็กเองไปท่าขี้เหล็กไปเที่ยวท่าขี้เหล็กก็กลับมา
อ๋อเหรอ
เขาอยู่ท่าขี้เหล็กนานนานแล้วเขา
อืม เนาะ
อ๋อ
เป็นคนเมืองยอง
<laughs>
เขาเป็นคนเมืองยองไปอยู่ท่าขี้เหล็กน้อยอยู่เมืองยองนะ
อืมอืม
พี่เหมยพี่เหมยมาเที่ยวเชียงตุงนะ <laughs> คิดถึงคิดถึง
เราเมืองยางด้วย
<laughs> คิดถึงคิดถึงไปถึงเมืองยางเลยเลยปอกเมืองหน่อถ้าไปเนี่ยให้น้อง
คิดถึงคิดถึงเลย ใช่
อืม
ศรีนวลพาไปเที่ยวนะคะจุด
ไปด้วยกันนี่
ที่ท่องเที่ยวมีมีไหมมีจุดท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมี มีอะไรบ้างที่แบบ
ก็จะมี สามจอมแห่งเมืองยางเนาะ
อ๋อสามสองก็มี
โอ้มีสามสองด้วยนะ
อ่า
ว้า
อ๋อ
มีสามจอมสามอ่างแปดป่าสิบสองอย่าง
อ๋อ
จะมี
เฮ้ยสิบสองอย่าง
ชิปสองอย่างเอ้ยเหมือนเชียงตุงเลยอะเนาะสามจอมเ
เฮ้ย
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
จ็ดเจียง
เจงเกา
เจง
เก้าน้อง
หนองสิบ
สิบสองประตู
สิบสองประตู
สองประตูเวงแบบนี้ใช่ไหมอืมมันก็มี
เวงเออ ใช่ใช่
เหมือนเหมือนกันไหม
แบบนี้แหละ เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
เมืองยางก็มีสามจอมเหมือนกัน
สาม
อ๋อสามจอมนี่อยู่ในเมืองไหมหรือว่า
สามจอม
มันจะอยู่แบบ สามจอมก็อยู่สามเจของในกลางเมืองอะสาม
อ๋อสามเจง
อ๋อ
เจ
อ๋อสามเจนั่นน่ะเนาะ
สามเจนอกเมือง
อ๋อ
สามเจนอกเมืองอย่างเช่นแบบ
นอกเมืองอืมอืม
เมืองอยู่ดีเราก็จะมี จอมอ่า จอมศิลีอะไรเงี้ยจอมศิลีจอมเตี่ยมจอมสนุกมันนี่อยู่สามเจนะเมืองย่างก็อยู่ในกลางๆนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จะมี อะไรอีกอะน้ำปรุงก็มี
น้ำปรุงก็มีน้ำพุ
อ๋อ
น้ำปรุง
ร้อน
แต่ว่ามันไม่แบบไม่มันขวดจะไหนอะ
ไม่แช่แล้ว
อืมอืมมันจะร้อนร้อนมันจะอุ่นอุ่น
อุ่นๆ มันอุ่นๆไว้สำหรับอาบจะไหนอะน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
ปรุงหนองลาวอันนี้คือ
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งแต่น้องสวนทำ อ่า YouTube เปิด YouTube มาก็ไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะคะ
ไม่ได้ไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเลยแล้วก็มีถ้ำควายเขาแสง
อ๋อถ้าเคย
นั่นแหละ
อ๋อ
เขาแสงเคยไปอยู่
เคยไปไหม
มันเคยอืมมันเคยไป
เคยไปเคยไปเคยเวะไปอยู่วันนั้นนะ
อืมถ้ำควายเขาแสง
มันเคยไป
อืม
แล้วก็จะมีอะไรกับถ้ำมอนจ้าง
อ๋อมันจ้าง
ทำหมอนจ้างหมอนจ้างไม่เคยไป
ถ้ำมอนจ้าง ถ้ำมอนจ้างคือไปไกลมากมันจะเป็นถ้ำเดียววะเขาสามารถเข้าตั้งได้เมื่อไหร่อะ
นะ
อ๋อ
อ๋อ
มันที่มีน้ำไหลๆออกมาจำแต่ว่าเมื่อแล้วนี่ ไม่ยิ่งคอมแล้ว
อ๋อ
<laughs> เพราะครัวบุญชุ่มไป
อ๋อ
ไปเฮ็ดอีสังใจเอาไว้เหรอวะก็เลยผู้หญิงห้ามเข้ามีแต่ผู้ชายที่เข้าได้
อืมอืม อ๋อก็เลยอดเลยไม่ได้เข้าเนาะ
อ๋อ
ทำมอนจ้าง
ทำหมอนจัง
เอ่อแบบ อะไรอะข้างบนมันเนาะมันจะเป็นกล้องแบบว่าภูเขาใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้คือมันจะมีแบบลูกหินที่แบบเหมือนงวงช้างออกมาสามงวงใช่ไหม
อืม
อ๋อทำมันจ้าง
ทำมอนจ้างมีใช่ไหม
ซ้ำหมอนจ้างนะ
ก็สถานที่เที่ยวก็มีอยู่แต่ว่าไม่ค่อยมีเยอะเนาะไม่ค่อยมีเยอะ
อืมไม่ค่อยมีเยอะ
ส่วนมากก็จะไปเที่ยวทางเขตสองเขตสี่มากกว่า
อืมเขตสองเขตสี่
อืม อืม
คืออะไร
เขตสองเขตสี่ก็เป็นเขตนะอย่างเช่นเขตทางเมืองลาเมืองช่างเนี้ย
ไม่เขียน
เมืองลาวเมืองแผนเนี่ย
เมืองลาเมืองแผนช่างเนี้ยเนาะเมืองลาเมืองแผนนะคะที่
ใช่
เออตอนนั้นไปก็เรายังไม่ได้ทำ
ไม่เอา
YouTube <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่าย
ใช่
เหมือนกันแหละ
ให้ดูเนาะ ถ้าน้อง
ก็เหมือนกันแหละ
อืม
ถ้าเขตสองก็
เริ่มเจริญแล้วไอ้นั่นน่ะ
อุ้ยตอนนี้คือเจริญเยอะมาก
ใช่วันนั้นไปนี่เขายังก่อสร้างตุ๊บตุ๊บตับตับเลยเข้าไปเนี่ย
น้องสนก็ว่าเหมือนกันแหละถ้าว่าตอนนี้คือไม่ได้ไปประมาณปีกว่าเนาะ
อืม
ถ้าเขาเปิดถนนแล้วไปนี่คืออาจจะ
แน่เนาะแบบโหงงเลยอะ
งง จริง
อลังการเลยคือแบบ
เปลี่ยนละ
เขาสร้างตึกแบบโหใหญ่มากอะสามสี่ชั้นอะ
ว่าเขาจะสร้างแบบว่ามันไม่เหมือนทางเราเนาะทางเราจะสร้างแค่ตอนกลางวันใช่ไหมแต่ว่าเขาจะมีแบบเป็นกลุ่ม
อืม อืม
กลางคืน
เปลี่ยนเขาทำ
อ๋อ
เช่าสี่ชั่วโมงอ่ะ
โว
ยี่สิบสี่
อ๋อ
้
ชั่วโมงเขาจะมีเปลี่ยนกัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ไปมาเจียวเดียว
กลางวันกลางคืนอะไรเงี้ยเออ
อ๋อกลางวันกลางคืนก็ทำเลยเนาะ
เสร็จไวมาก ขนาดตึกเป็นแบบเออสิบชั้นยี่สิบชั้นอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปแค่ปีสองปีอะไรก็เสร็จแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
เพราะเขาทำแล้วคนจีนมักจะทำงานเก่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
คนจีนเนี่ย
เนาะ
เขาใช้เครื่องด้วยเนาะใช้
ส่วนมาก
ใช้เครื่องใช้อะไร
เครื่อง
เออใช่ส่วนมากเขาใช้เครื่องไม่ค่อยใช้
เทก็ใช้เครื่องว่าเนี่ย
น้อง
เจอเครื่องมดเนี่ย
น้องศรีนวลอยู่บางอย่างนี่จะพูดภาษาจีนได้เนาะได้ใช่ไหม
เออไม่ได้ค่ะ
ฮะได้ไหมแต่ว่าภาษาพม่านี่เก่งมากเลยเนาะ
<laughs>
ใช่
เห็นในติ๊กต็อกนี้น้องแบบโอ้โห
<laughs> ไม่ภาษาพม่าก็ได้แค่นิดนิดเดียวแต่ว่าส่วนมากก็จะพูดภาษา
คือ ไม่นิดอะ
ส่วนมากก็จะพูดภาษาไทยมากกว่าไงจะคล่องภาษาไทยมากกว่าภาษาพม่าก็ได้อยู่แบบเออพูดได้อะไรเงี้ยได้แต่ว่าภาษาจีนอันนี้คือ
อื ม อืม
ถ้า
แต่ใช้เงินจีนเนาะ
ใช้เงินจีนค่ะ
ใช้เงินจีนใช้เงินหยวนนะคะ
เงินหยวน
แปลกอยู่เหมือนกันอยู่อยู่เมืองยางแต่ใช้เงินหยวนนะใช้เงินหยวน
เออ เนาะแปลกเนาะ
มันเป็นเขตตังปูนแล้วเนาะ
มันมันใกล้ๆเขตทางนู้นนะเนาะ
มันจะ
ใช่ก็
แต่ว่าเงินพม่าเขารับไหมเงิน
คล้ายๆแต่ขี้เหล็กไง
รับรับแต่ว่าเขาจะแบบราคาจะต่ำกว่าอะไรเงี้ย
รับดูเนาะ อ๋อ
สมมติว่าเอ่อหนึ่งพันเนาะหนึ่งพัน
ค่ะ
เราคิดแบบง่ายๆหนึ่งพันห้าหยวนอะไรเงี้ย นำเงินมานะเออนำเงินมันหนึ่งพันห้าหยวนตลาดโลกจะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไปซื้อหนึ่งพันเขาจะให้แค่สี่หยวนอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมแค่สี่หยวน
ใช่ถ้าจะให้ดีก็ถ้าพี่จะไปเที่ยวเนาะก็ให้เปลี่ยนเงินแนะนำเปลี่ยนเงินที่นี่ไปเลยแต่ว่าถ้าเอาถ้าเอาเงินจัดไปเปลี่ยนเงินหยวนนี่จะตกใจนิดหน่อยนะคะ
อืม อืมเงิน อืมเป็นเงินหยวนไปเลย <laughs>
<laughs> สองหมื่นไปแลกแค่แบบได้แค่ใบเดียวนะคะ
เนาะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าคนทางเมืองยางอ่าเมืองลาวอย่างเงี้ยคือเราเอาเงินหยวนเนาะมาแลกเป็นเงินจัดคือแบบโอ้โห
ได้เยอะ <laughs> ตื่นเต้นเลย
ได้เยอะเอามาแค่นี้ก็ได้แค่นี้แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นแบงค์แบงค์ไทยนี่จะได้เยอะกว่านี้เนาะ
อืมอืม
หมื่นหนึ่งก็ได้ไปสี่แสนอะไรเงี้ยโอ้โหได้เยอะมากถ้าแบงค์ไทยคงจะดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่เนาะ
เป็นไทยตึกพันแล้วเนาะเป็นยนตึกร้อยกันแล้วเนาะ
อืมถึงร้อยหนึ่ง
ร้อย
กินข้าวฟืนข้าวซอยก็ใช้เงินหยวนไปเที่ยวไปเที่ยวหนองพานะถ้าถ้าไปก็โทรหาก็ได้เดี๋ยว
ขอตั้งสิ
ค่ะ
ให้เบอร์ให้นะ
ก็ถ้าแบบยังไม่กลับเนาะถ้าอยู่ยาวก็จะไปเที่ยวหาที่บ้านนะคะขอบคุณมากที่มาเยี่ยมนะคะของฝากก็แบบเกรงใจมาก
จ้า ค่ะ
<laughs> มาเยี่ยมตัวเปล่าก็ได้แล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะคะก็ได้เจอน้องก็ดีใจแล้วเพราะว่า ก็ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอแล้วก็เจอตัวจริงๆแล้วนะ
ส่วนมากแบบว่าถ้าคนไม่เคยเจอกันเนาะเจอแบบจะเกรงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่เกรงค่ะ
ใช่ จะเก่งหน่อย
เป็นกันเอง
<laughs> ไม่เกรงเป็นกันเองใช่
เป็นกันเองนะคะน้องเป็นกันเองมากๆเลย
บางคนที่แบบว่าเจอกันแรกๆก็มักจะเกรงเนาะส่วนมากก็จะเกรงใช่
ใช่ใช่ นะ ค่ะก็ ไป
ไป
เนาะไปแล้วนะ
ค่ะ
ไปไปด้วยกันไหม
นะขอบคุณนะ
ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกันไหม
<laughs> ขอบคุณที่มาเยี่ยมค่ะเดี๋ยวไปส่งนะ
น้ำมีอยู่ โอเคไปก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไป
ค่ะ
เนาะ ค่ะบ๊ายบาย
ลาไปแล้ว ลาไปแล้ว
จดลาไปแล้วเบอร์เนอร์
เบอร์ว่ะ
คิดว่าตัวสูงกว่าแล้วนี่ว้า
ไม่สูงเท่าๆกันแหละเหมือนกันแหละมีเพื่อนนะคะอืม
<laughs> มีเพื่อนมีเพื่อนนะคะมีเพื่อนนะ
ใจ
น้องหอมหนุ่มมีเพื่อนแล้วนะคะ
ไว้มา ถ้าว่ามาก่อน
เออไรเออว่ะไรเออที่
นี่
โอ้เขาที่เมื่อตังงานนานหนอกทางเมื่อจ่อยเขาเฮ็ดพักกันเขามาขอสาวอ่ะ
เช้าอ่ะ
เออ
ว่าเขาสาว
ใจดีอะวะ
เขาสีนวล
โอ้อยู่น้องพานอีกแก
น้อง
เออ เขียดห้าอยู่เขียดห้า <laughs> น้องพาเนี่ย
นี่
เดี๋ยวพายเองไหมคะ
ไปขอสาวขอสีนวล
เขาสีนวลเขาจะมามั่นสีนวลค่ะ
ขอสีนวลไปขอสีนวล ใช่ก็รอติดตามชมนะ
ไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่คนนี้นะคะ
ขอสีนวลก็จะไปเอาอ่างโรตีอะไรใครก็ไปเวียง
อืม
ถ้าว่าจะกลับไปค่ะกลับก็น่าจะไปแวะซื้ออยู่
อืมเดี๋ยวไปเที่ยวหาก็ได้เนาะ
ไม่เที่ยวหาก็ได้
ไปบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอ้ยต้องสวัสดี
<laughs> Sorry.